โอ้ยก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ด้วยนะอยู่กับผมเองนะอัลฟาในเกม Roblox อีกแล้วนะ ก็อยู่กับ Blood Samurai อีกเช่นเคยนะฮะนะไม่รู้เป็นอะไรช่วงนี้ติดมาก นะวันนี้ก็จะมารีวิว วิชาดาบที่2นะฮะที่ผมเอามาใน list ก็คือวิชาดาบน้ำแข็งนะ วิธีการเรียกเลยก็คือทำเหมือนเดิม Wisdom 100เหมือนเดิม เนี่ยฮะพิมพ์ไปอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็จะได้วิชาดาบน้ำแข็งมานะเอฟเฟกต์ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะ skill ก็คือ แม่งไม่มี skill ที่อะไรสักอย่าง ก็เรียกว่ามันจะ freeze นะ แต่ไม่ใช่ไงมันไม่ได้ freeze อะ ถือว่า เศร้าใจมากมันไม่ได้ freeze อะคุณ เข้าใจไหมมันคือน้ำแข็งอะมันไม่ freeze มันก็เหมือนขาดอะไรไปสักอย่าง จู อะไรครับเนี่ยคุณ ชื่อดาวมาใหม่ด้วย เพื่อ จะไปแบกลงที่ไหนครับนะ ก็จะอะไรประมาณนี้นะ ไม่ค่อยมีอะไรพิเศษมากนะตรงๆ แต่มันก็เป็นวิชาดาบอย่างหนึ่งนะผมไม่ได้ไปศึกษาข้อมูลอะไรมากกันแล้วก็เลยไม่รู้ว่ามันเพิ่ม damage ไปเท่าไหร่นะ แต่ที่เราเพิ่ม damage สักประมาณ3หรือ4โอ้ยโจสเก โจ เดี๋ยว อ๋อกด R เดี๋ยวผมจะพาคุณไปบูชายัน แม่หลอดไทยมันเรียกอะไรเลยโทรมาเลย น่ะก็มาบูชายันตรงนี้เลย วิชาดาบน้ำแข็ง คุณมีอะไรจะสั่งเสียหรือเปล่า อ่ะคำสุดท้ายตายซะ ได้บูชายันเลือดให้ท่านโซนิก โอ้ท่านโซนิก ใครได้บูชายันเลือดของเจ้านั้นให้ท่านแล้ว นะพอละจะฆ่ามึง นะ มันก็ไม่มีอะไรมากแต่มันก็คือปลานั่นแหละ มันคือวิชาดาบนะ จะติดเรียกปลาเพราะดู Demon Slayer เยอะเกินไป ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชม ได้เลยได้ นักความเพลทคนเดิมด้วยโคตรโหดเอาไงอะ มา ใช้ไม่ได้นะ 1v1 ไปเลยอะ จะดวลละ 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 เป็นกระแสจิต3 2 1 0 โจ โจ โอ้โห damage แรงใช้ได้ ชิบหาย โจ ผมไม่ค่อยมีประสบการณ์ในการต่อสู้นะ คือผมกากอะพูดง่ายๆเลยประมาณนั้นแหละ ผมไม่ค่อยใช้ชอบต่อสู้ ถ้าผมจะทำ quest ฆ่าคนอะผมจะขอให้เขา reset เพื่อเป็นการทำฟาร์มตรงให้ง่ายที่สุด กูไม่ค่อยชอบเข้าหลัง จ้า เกือบตาย เอื้อ จบ ตาย เป็นผู้หญิงด้วยนะ กูแพ้ผู้หญิงเหรอวะเนี่ย เหยียดไหม โอ้โห หัวขาด ก็ขอขอบคุณในการรับชมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะ บ๊ายบายแล้วกัน